อ่ะเดี๋ยว หายใจออกไหม ไป เออเอาน่ะ โอเคป่ะ โอเคป่ะ อย่าเพิ่งอมเรามาคุยกันก่อนเรามาคุยกันก่อน นะคุยกันก่อนนะ โอเคป่ะ นะ เออเหรอ ก็คุยกันก่อนไง จมูกหนูอะโล่งยัง จมูกโล่งยัง หายใจออกไหม เอ้ยจริงอะ จริงเหรอ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย อ่ะจริงอะ จริงเหรอ จริงอะ นั่นเหรอ อืมอ๋อเออไม่บอกว่าป๊าไม่รู้เลยนะเนี่ย เนอะ โล่งแล้วใช่ไหมจมูกอะ